โอเคนะครับ มา สวัสดีครับ ผมต้อมพอเพียงนะครับ น่าสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ น่าจะเป็นคลิปแรกนะที่ผมหันกล้องก็หาตัวเองเลยนะครับ <laughs> น่าจะเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับ ที่ตั้งใจจะถ่ายให้มันเห็นผมนะครับแล้วคือเร็วๆเนี้ยผมจะทำคลิปYouTube นะครับ อยากทำคลิป YouTube ลงใน YouTube การประกอบเครื่องบิน การเทคนิคต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย อยากทำนะ คุยกับน้องไปแล้วล่ะ แล้วก็คุยกับทีมงานแล้วพอดีผมตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะครับ คงจะให้น้องมาทำช่วย นะครับ ก็ดูก่อนว่าจะทำกันยังไงอะไรยังไงแต่อาจจะเป็น เดือนละ2คลิป เดือนละ2ลำหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ ทีนี้นะครับเอามากล่าวอ้างก่อนลำนี้ก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> ต้องฝึกไว้ก่อน <laughs> คืออย่างนี้ลำนี้นะครับ เอาลำนี้ก่อนแล้วกัน ลำนี้นะครับเป็น PC9 PC9 ของ Phoenix Model นะครับ ผมทำ แทบจะเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ เซต retract ที่ปีกกับ aileron นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้ไม่ยากแล้ว ตรงนี้ก็ยังใช้เวลาอยู่นะ ก็ใช้เวลาอยู่ว่า retract เนี่ยค่อนข้างใช้เวลา มาดูลำก่อน ลำนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ลำนี้เสร็จแทบจะหมดแล้ว เดินสายเก็บสาย หมดแล้วนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ทีละอย่างก่อนเนาะ นะครับ มาดูกันใกล้ๆกันครับ เจาะ cowling เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ปิดฝาวาล์วเฉยๆนะ เพราะว่าตอนใส่ cowling คือคิดว่าน่าจะได้ถอดอีกรอบอยู่นะครับ มาเช็คอีกทีหนึ่งก่อน นะครับ retract เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ servo retract servo เลี้ยว retract หน้านะครับ throttle ดู throttle นะครับ อย่างที่ผมบอกเสมอนะครับ throttle เนี่ยผมจะต้องไม่ฝืดนะ ของผมนี่ไม่ฝืดเลยนะครับ ดูลื่นๆเลยนะครับเนี่ยลื่นๆดึงเบาๆเลยนะครับ ถ้าคุณทำให้มันไม่ฝืดได้เนี่ย throttle จะตอบสนองดีขึ้นครับนี้ก็ elevator rudder นะครับ เรียบร้อยนะครับ แบตอยู่นี่นะฮะแบตอยู่นี่ receive อยู่นี่นะครับ รอ receive มานะ แล้วก็ BEC อยู่นี่ นะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ พร้อมเลย นะครับถือว่าโอเค นะท่อก็ลงมาสวยพอดีนะครับ มาดูนิดนึงนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึง คือเราพยายามแก้เพื่อเดี๋ยวก่อนนะ คือผมพยายามแก้เนี่ยใส่สวิตช์หมดแล้วนะครับใส่สวิตช์ใส่ตัวจุดหัวเทียน auto นะครับถังน้ำมันใส่แล้ว นะครับถังน้ำมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมตรงนี้นะถอดเปิดฝาตรงนี้ออก แล้วก็เติมตรงนี้นะครับ ไม่เอาโผล่เพราะว่าพื้นที่มันแคบหัวมันแคบก็อยากเอากลับเข้ามาในเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ สมมติดูตรงนี้หนึ่งท่อก็สวยเลยเห็นไหมครับท่อลงไปเนียนๆเลย นะครับสมมติดูตรงนี้หนึ่งตรงนี้จะห่างหน่อยนึงเห็นไหมครับ ตรง ตรง spinner เห็นไหมครับ spinner นี่จะห่างนิดนึงซึ่งผมพยายามดันเครื่องลงไปให้สุดแล้วนะครับดันมากกว่านี้ไม่ได้ มันไปติด retract ล้อหน้า ก็แก้ได้เต็มที่แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะแต่ปกติผมทำชิดกว่านี้นะ ปกติผมทำชิดกว่านี้อีกชิดลงมาเลยชิดกว่านี้เลยครับแทบจะติดเลยแต่อันนี้ก็ นิดหน่อยครับไม่เป็นไรก็เราแก้ได้เต็มที่แค่นี้แล้วก็เจ้าของลำก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็โอ้ยพี่สวยแล้วอะไรก็โอเคก็จบไป นะครับมาดูกันครับว่าตอนเนี้ย เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะเดินสายโอ้ทำนานมากเมื่อวานทำทั้งวันเลยเดินสายยากมาก นะครับมาดูกันนี้ต่อนะครับทีเนี้ย จาก manual นะครับมาดู CG ก่อนนะครับนี่เป็นการวัด CG แบบคร่าวๆนะ manual เนี่ยมันบอกไว้ว่า9 ถึง 10 เซนจากชายหน้าปีกชายหน้าปีกก็คือหลุมนี้ เห็นนะครับหลุมนี้ขยับมา10 เซนซึ่งผมวัดไว้แล้ววัดไว้ประมาณนี้นะครับวัดไว้แล้ว ประมาณนี้วัดไว้แล้วมาดูกันอันนี้คือการเช็ค CG เบื้องต้นนะครับว่ายังไงหัวคุณไม่เบาแน่ทำยังไงนะก็คือจับเลย จับ นะครับแล้วก็ยกขึ้น เห็นไหมครับหัวตกเห็นไหมเห็นไหมหัวตกเห็นไหมถ้าหัวตกอย่างเงี้ยผมบอกเลยหัวไม่เบาแน่ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจับปุ๊บหางตก หางตกเนี้ยไม่ได้นะถ้าทำปุ๊บหางตกนี้ผมบอกเลยหัวคุณเบา 100% บินยากแน่นอน บินยากแน่นอนแต่อย่างเงี้ย ผมคิดว่า พอดีนะจากที่ผมดูนะผมว่าพอดีอาจจะหัวหนักนิดหน่อยไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่า ถ่วงหางนี่ถ่วงนิดเดียวก็มีผล นะครับทำไมผมถือว่าถ่วงหางถ่วงนิดเดียวทำไม คืออย่างนี้ครับจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับ CG อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับดูนะ CG อยู่ตรงนี้ ดูนะครับ อ่ะ CG อยู่ตรงเส้นนี้ ดูนะครับ1 2 2 คืบ ดูอันนี้ดูปลาย1 2 3 4 4 คืบ เห็นไหมครับ มันต่างกัน3 เท่าเฮ้ยต่างกัน4 เท่า2 กับ4นะครับ CG อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราถ่วงปลายเลยก็คือ4 คืบ กับ2 คืบ4 คืบจะเห็นผลเร็วกว่า มันเลยถ่วงง่ายถ่วงนิดเดียวมีผลเลยเช่นสมมติว่าคุณถ่วงหัวเนี่ยที่2 คืบเนี่ย คุณถ่วง100 กรัม ชุดนะถ้าคุณถ่วงหางคืนเนี่ยมันจะถ่วงอยู่ที่50 กรัม ต่างกันเท่าตัวหนึ่งเลยต่างกันครึ่งหนึ่งเลย นะครับโอเคไหมแต่เวลาเขาถ่วงหัวเนี่ยมันถ่วงไม่ได้ถึงปลายที่2 คืบมันจะถ่วงได้ประมาณสักคืบครึ่งแค่นั้นเองถูกไหมมันอยู่ตรงแถวแถว firewall แถวเครื่องแถว firewall อยู่แค่ประมาณนี้นะ ไม่ถึง2 คืบเต็มเพราะฉะนั้น หาง4 คืบเนี่ยมีผลทันทีนะผมบอกเลยถ่วงหางไม่ต้องซีเรียสถ่วงนิดเดียวมีผลทันทีนะครับไม่ต้องกังวลเลย นะเพราะฉะนั้นผมบอกไงถ้าหัวหนักนี่แก้ง่ายไม่ยากแต่ไม่ใช่ว่าหนักก็จนแบบหนักเวอร์อะไรงั้นก็ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเกิดหัวเบาเนี่ย ถ่วงเยอะกว่าปกติแล้วเครื่องบินนะครับเครื่องบินเนี่ยมัน ทำยังไงก็ช่างครับให้มันถ่วงน้อยที่สุดพอถ่วงน้อยที่สุดเนี่ยน้ำหนักมันเบาลง อาการบินมันจะดีขึ้นมันจะไม่โหนเครื่องยนต์เรา นะครับนี่เข้าใจหลักการเนาะแล้วก็ ยิ่งเบายิ่งดียิ่งเบายิ่งร่อนเยอะแต่คำว่ายิ่งเบายิ่งดีเนี่ย CG ก็ต้องได้ด้วยนะ มันจะบอกพี่ต้อมบอกว่า ยิ่งเบายิ่งดีเอานู่นเอานี่ออกสุดท้าย CG ไม่ได้ ก็บินไม่ดีนะเพราะฉะนั้นคำว่ายิ่งเบายิ่งดีของผมคือ CG ก็ต้องได้ด้วยเช่นกัน โอเคไหมครับประมาณนี้เลยนะครับ ลำนี้ผมใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับเป็นลำที่ผมสวยนะเครื่องบินเลี้ยวล้อหน้าพับล้อหน้าเป็นเครื่องบินที่สวยแต่การประกอบการทำอะไรค่อนข้างจุกจิกมากเพราะว่ามันต้องเดินสายไกลมากทุกอย่างจะ ไกลเพราะมันต้องหลบเลี้ยวล้อหน้าหมดอ่ะมันต้องหลบแต่มันสวยนะแต่มันสวยนะครับคือจะบอกอีกนิดนึงนะครับไหนๆก็จะจบคลิปแล้วนะครับเร็วๆนี้ทำ YouTube นะครับคืออย่างนี้นะครับคือเครื่องบินสเกลเนี่ยบางสิ่งบางอย่างครับ ใช้คำว่า ใส่ความเป็นตัวเองลงไปในลำด้วยบางสมาชิกบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยประกอบนะครับลองประกอบดูก็ได้สนุกนะเครื่องบินสเกลลองประกอบดูสนุกเครื่องบินทุกประเภทครับประกอบสนุกหมดแต่บางคนก็อาจจะไม่มีเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ไม่ว่ากัน นะครับนำมาบอกกันนำมาแชร์กันความรู้นะครับอะไรอย่างเงี้ยกลบยังไงแก้ยังไงใส่เครื่องไปแล้วลวดคันชักคันเร่งเนี่ยมันจะทำมาหา servo ยังไง สิ่งต่างๆนี้ต้องคิดไว้ก่อนเลยจะแปลงยังไงดัดแปลงยังไงให้เครื่องมันไม่ยื่นออกไปมากไปให้เครื่องมันอยู่ ให้ spinner อยู่ตรง cowling พอดีชิดสวยๆทำยังไงมันจะมี เทคนิคเหล่านี้อยู่นะครับ เครื่องบินสเกลเนี่ยใน ทั้ง Phoenix Model VQ แล้วก็ Seagull นะครับ Hacker 9 บางตัว Top Flight บางตัวเนี่ย World Model บางตัวเนี่ยผมประกอบมาเยอะแล้วนะผมประกอบมาค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับแต่ทีนี้นั้นเนี่ยคือ เกือบหมดแล้วล่ะผมว่าผมประกอบมาเกือบหมดทุก body แล้ว นะครับแต่ว่า อย่างที่บอกครับว่าบางตัวเจอปัญหาต่างกันบางตัวประกอบง่ายบางตัวประกอบยาก ก็มีปะปนกันไปนะครับแต่ทีนี้นั้นก็อย่างที่บอกครับว่าอยากให้สมาชิกที่ลองหัดประกอบหรือลองทำเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ เราต้องก้าวข้ามความกลัวก่อน นะครับต้องสิ่งนี้เลยเป็นสิ่งที่ผมบอกแล้วว่าผมแต่ก่อนผมก็กลัว ซ่อมเครื่องมาแล้วกลัวประกอบไม่ได้อย่างเงี้ยคิดอยู่อย่างเงี้ยจนตัวเองไม่กล้าออกจากกรอบเนี้ย ผมนะส่วนตัวผมนะเพราะฉะนั้น ลองกล้าประกอบดูนะครับอย่างมากมันก็ไม่สวยแค่นั้นแหละแล้วมันไม่สวยพอเรา รู้ว่าไม่สวยในลำแรกลำต่อไปเราก็แก้ไขอ๋อตรงนี้เราเคยเจอประสบการณ์อย่างนี้มาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมนะผมเป็นคนอย่างนี้นะครับ ผมชอบแบบ คือเสียเงินไม่ว่าครับผมนะแต่ว่าขอให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีปัญหายังไง ผมคิดอย่างนี้นะส่วนตัวจนทุกวันนี้ก็ ค่อนข้างอยู่ตัวนะครับเพราะเครื่องยนต์ก็ดีทุกเครื่องนะครับผมบอกเลยเครื่องยนต์เนี่ย คือหลักๆอ่ะส่วนใหญ่เครื่องบินพังไม่พังนะ อยู่ที่เครื่องยนต์ทั้งนั้นเลย เครื่องยนต์ผมอ่ะไม่เคยดับบนอากาศนะครับผมบอกเลย น้อยมากที่เครื่องยนต์ผมจะดับบนอากาศ เครื่องบินผมเลยไม่ค่อยพังไง นะครับดูได้เลยเครื่องบินผมไม่ค่อยพังว่าผมไม่ค่อยดับเครื่องยนต์ผมนะครับน้อยผมบอกว่าน้อยมาก มีไหมก็มีแต่ว่าน้อยจริงๆบิน100 flight เนี่ยผมไม่ดับไม่เกิน2 flight เต็มที่นะแทบไม่เคยดับเลย ครับแต่เครื่องยนต์ผมทำเองหมดนะผมทำเองหมดนะครับก็ลองดูนะครับอยากเอาคลิปตรงเนี้ยไปเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังจะมาเล่นเครื่องบินน้ำมันกัน ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงแค่เราเปิดรับมันให้ได้นะครับแล้วก็วิ่งเข้าหามันหน่อยนะครับอย่าคิดว่ามันยากมันไม่ได้ยากผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์น่ะ เป็น feeling ที่ ยอดเยี่ยมมาก ผมเป็นคนที่หลงรักเครื่องบินสเกลเพราะว่ากลิ่นเสียงควันนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน อรรถรสตรงเนี้ย มันหาจากเครื่องบินประเภทอื่นไม่ได้ ส่วนตัวนะส่วนตัวเลยก็เลยหลงรักในเครื่องบินสเกลมากๆเลยช่วงหลังทำแต่สเกลแล้วก็ชอบมากๆนะครับ อ้าวโอเคเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ PC 21 Phoenix Model นะครับเรียบร้อย นะครับ นั่นหมดแล้ว 80% ละไป 80% แล้วเดี๋ยววันนี้จะนั่งทำ retract ที่ปีกนะครับแล้วก็ติดตั้งอะไรให้จบ นะถือว่าจบงานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปคงจะเป็นคลิป first เลยเพราะว่าจะไป first วันที่8ที่9ที่101เร่งงานให้ส่งงานวันที่8ที่9นี้พอดี นะครับโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมนะครับ ซ้อมไว้ก่อนนะซ้อมไว้ก่อน <laughs> อย่าลืมนะครับไปกดไลค์กด sub ในช่อง YouTube ผมด้วยเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยววางแผนทีมงานก่อน จะเอาเวลามาทำกันยังไงเดือนหนึ่ง2 ครั้งเราจะหาเวลากันมาทำยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับตรงนั้น นะครับถือว่าเป็นความรู้นะครับห้องผมก็รกๆหน่อยนะครับประมาณนี้ นะครับเอาโอเคครับคลิปแบบเร็วๆบ้านๆนะครับก็ต้องเป็นผมนี่แหละเพราะ ไม่รู้จะไปแต่งมันสวยงามทำไม ผมว่าห้องเครื่องบินสมาชิกทุกคนก็จะเป็นอยู่ในสภาพนี้คือจะรก จะฝุ่นแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเมียเก็บไม่ได้นะตัวเนี้ย นะครับเมียเนี่ยที่เห็นรกๆอย่างเงี้ย ห้ามเก็บใครมาเก็บก็ห้ามเก็บเพราะเดี๋ยวจะหาอุปกรณ์ไม่เจอ <laughs> ผมเป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันพอเราหาอุปกรณ์ไม่เจอจะหงุดหงิดเพราะเราจับประจำไงเราจะรู้ว่าเราเอาทิ้งไว้ตรงไหนเราจะจำได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ มีคนมาเก็บปุ๊บเนี่ยคือเขาก็หวังดีนะไม่ได้นั้นเขาก็หวังดีแต่ว่าเก็บปุ๊บหาของไม่เจอหาอุปกรณ์เครื่องมือไม่เจอแล้วโคตรหงุดหงิดอ่ะ ครับอย่ามายุ่งกับตัวของผมอย่ามายุ่งกับมุมโลกของผมอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับเดี๋ยวคลิปยาวขอบคุณมากนะครับยังไงเจอกันใน YouTube เร็วๆนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ